สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ Taew จะพาทุกคนเข้าสวน ไปชมบรรยากาศในสวนในช่วงหน้าหนาวกันจ้า ไปเบิ่งกันจ้าว่าอากาศหนาวๆแบบนี้จะมีผักอีหยังที่ยังทนความหนาวได้จ้า
อลัน สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ
เบิ่งจ้าพี่น้อง บักเขือเทศก็ยังดีๆอยู่เด้จ้านี่ แต่หังจะบ่สุกเนาะ ถ้าแดดอีกนิดหนึ่งจักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะแดงสุกอยู่จ้า อันนี้อากาศก็เริ่มหนาวเริ่มเย็นใบไม้ก็ร่วงเบิดแล้วจ้า มะเขือเทศก็งามงามคักจ้า ดกคัก เสียดายแต่ว่าหนาวมาแล้ว พี้จ้า ดกคักดกแน่ เสียดายขนาดจ้า แต่ว่าถ้าเฮาเก็บเข้าบ้านสองสามมื้อก็แดงจ้า เพราะอยู่ในบ้านอุ่นจ้า สลัดก็อ่อนๆจ้า เบิ่งใบอ่อนๆ เป็นตาแซ่บขนาดจ้า งามคักจ้า อันนี้แปลงผักหญ้าจ้า หัวบีรูท บีทรูท บีทรูท <laughs> จักว่าเอิ้นจั่งใดดอก ชื่อผักอันนี้ก็ได้ บีทรูทจ้า เบิ่ง อันนี้ก็เป็นต้นแครอทจ้า แครอทน้อยจ้า พาสลีย์ เอาไปใส่แบบโรยสลัด พวกอาหารฝรั่ง พวกซอสสปาเกตตีจ้า อันนี้ผักเคล งามคักงามแน่จ้า เบิ่ง เขียวเขียว ผักอันนี้ทนหนาวทนหิมะอีกเด้จ้านี่ ปลูกสองสามต้นนี่ก็คุ้มจ้า กินได้ฮอดหน้าหนาว บางเทื่อก็อาจจะรอดถึงปีหน้าอีกจ้า งามคัก น้องอลันก็ถอนหญ้า เอาป้อนอาหารไก่ ไก่ปู่อยู่บ้านปู่เลี้ยงไก่เลี้ยงกระต่ายจ้า แปลงผักก็อยู่ติดกับคอกไก่ ปุ๋ยที่ใส่ผักก็คือพวกปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้กระต่ายจ้า เบิ่งจ้า ไก่ปู่อ้วนอ้วน เป็นตาต้มแซ่บเนาะจ้าเนาะ นี่ น้องอลันจะมาเก็บไข่ไก่จ้ะ แม่ถือให้มา โอเค บาย <laughs> อ่ะ รอแป๊บหนึ่ง ไข่ไก่
Sie machen das auf sein Popo immer.
เอ้า ไข่มันออกทางตูดเหรอ ตูดไก่เหรอลูก มีอีกไหม มีอีกไหมครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการใช้ชีวิตในต่างแดน ในชนบทของประเทศเบลเยี่ยม ขอบคุณการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า